อ้าวล่ะครับผมครับสวัสดีประจาครับประดิษฐ์นะครับเราอยู่กับ Mad Max อีกแล้ว แล้วเราก็ได้ตัวถังรถมาสักเท่ไงเท่ไหม เดินวนให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะฮะ เจิมเจิมเอาล่ะทำภารกิจต่อไปกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคุยกับชัม เป็น ไง
I need more than just a body and some.
ฉันต้องการอะไรมากกว่าตัวถังแล้วก็ล้อนะ
Hey, man! <laughs> We need parts.
เราต้องการอะไรเพิ่ม
Scarce as Help me gather all the scrap.
เพราะว่ามันยังมีไม่พอ ช่วยข้าหาสิ
Fashion ooh.
แล้วข้าจะทำฉมวกให้ โอ้โหฉมวกเลยเหรอ บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีละ เก็บไอ้นี่ใช่ไหม โอเคครับ ไอ้นี่คือ scrap หรือชิ้นส่วนนะฮะ
With the harpoons,
สามารถเอามา อัปเกรด
we'll gain entry into many seahorses.
ได้นะครับ กับรถได้นะ
Huh? May also prove to be useful in battle.
จะตามหาแถวเวสต์แลนด์ก็ได้ครับ เยอะแยะไปหมด
How so?
ฉะนั้นเป็นของ
Could use it to defeat enemies,
มีค่านะครับ เก็บเอาไว้
rip off doors, even wheels.
อ่า พอหรือยังเนี่ย เอานี่ด้วย น่าจะหมดแล้วมั้ง
We got all we need?
โอเค
Just junk and parts.
มามีแค่เศษอะไรนิดๆหน่อยๆเอง
But the jag tip, it's, it's not here.
ก็น่าจะพอนะฮะ
See, it's, it's not,
เดี๋ยว นะ
not here at all. <laughs> Yeah, it's in my
ต้องทำยังไงล่ะ
for, uh, it's just there for, uh, safe.
เออเหมือนจะต้องการอะไรอีกบ้างนี่ฮะ แจ็คทิป อืม ยังไม่หมด ยังไม่หมด ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานี่ก่อน มันเหมือนเป็นปลายอะฮะ เอามาทำปลาย โอเค ขึ้นข้างบน น้ำนี่ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ ต้องไปหาที่อื่น อันนี้เป็นที่นอนของชัม อ๋อ เป็นด้ามปลายฮะ โอเค แค่นี้ก็ทำฉมวกได้แล้วนะ ถ้าสงสัยว่า
Hunchback delivers.
จริงๆแล้วมันทำได้จริงไหมก็
This
มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในเชิงหลักการมันก็อาจจะไม่ได้เป็นของอะไรที่สมบูรณ์แบบซะทีเดียว แต่ว่าเท่าที่เคยเห็นนะ มันทำอะไรออกมามันเทพทุกอันเลย ก็นะ มันก็เป็นแค่หนังเป็นแค่ เกมนะฮะไม่ต้องคิดมาก
Got the jag tip.
ได้มาละ โอเค ให้ติดกับรถเหรอ อืม ตรงนี้มีชิ้นส่วน อ่า อัปเกรดของฉมวกด้วยนะฮะ ฮาปูน โอเค ต้องอัพตรงนี้ใช่ไหม อ่ะก็ยังไม่ค่อยชินปุ่มนะฮะ ไอไอเกมนี้มันโอเคคือปุ่ม E นะ อ่า แต่ถ้ากดแบนนี่ปุ่ม Q จะกด E S C ก็ได้ แต่ <laughs> มันก็มันจะกลายเป็นปุ่ม pause ซะมากกว่านะ โอเค ได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย นี่ก็มีอัปเกรดอื่นๆด้วยนะฮะ เราก็ใช้ไอ้ scrap นี่แหละมาอัปเกรด นี่ อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นฮะ ได้ยัง อันนี้ด้วย อ่า ได้แล้วกันชน โอ้ เจ๋งดีอะ แต่ว่ามันก็ล็อกเอาไว้อยู่นะฮะ สงสัยต้องไป
Stand a chance.
unlock ทีหลัง
Oh, she'll need nitrous.
จะต้องใช้ไนตรัส ด้วย
I know how, but
ข้ารู้วิธีทำดี แต่ว่าเรายัง ต้องการอะไรเพิ่มอยู่
We just get it. It'll be easy with a harpoon.
เดี๋ยวก็ไปหาเองได้นะ แต่ตอนนี้เอาฉมวกก่อน
first, Scrotus war boys are out there.
แต่ต้องระวังไอ้พวกวอลบอยข้างนอกนั่น
If we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me,
แล้วถ้าเราไม่ลด จำนวนมันแล้วก็นั่นก็หมายถึงจุดจบของท่านข้า
and the Magnum Opus.
แล้วก็แมกนัมโอปัสนี่
Right. Let's do it.
งั้นลุยกันเลย โอเคฮะ ฮาปูนได้แล้วออกจากที่ซ่อนของเรานะ ขึ้น ต้องขึ้นแบบว่าตรงประตูเลยนะฮะ แบบว่าไปอยู่ตรงไหนแล้วกดขึ้นไม่ได้นะบางที
See those metal monsters?
เกมนี้ก็ต้องขึ้นตาม
Scrotus war boys put 'em up to mark their turf.
position ที่มันบอก
Bring 'em down for good.
เอาละ
Ramming percentage up front,
ตรงนั้นนะ ฮะ
but it should work.
เหมือนจะมีเสา เสาใช่ไหม มันคงไม่ใช่อาทิตย์นะทุยก็เสานั่นแหละ มันคือ scarecrow มันจะต้องพังนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพังยังไงวะ ชน <laughs> หรือว่าใช้ harpoon เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ติดอะไรมาด้วย โอ้โห ยกล้อถาวรเลย
It's the motherfucking D O double G.
มึงไม่ออก กูออกเองก็ได้ เอา เออ หลุดแล้วเว้ย มาติโต ว้า ก็ชนน้องกูดีๆนี่ กูได้ของแถมมาซะงั้น โอเค พังไปแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ลอง harpoon เลย เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
Another vulgar monument to the car defiance.
เอ่อ มัน อยู่ข้างบน มาผิด ทาง
Tear it down!
ไปอีกทางนึง ขึ้นเขาคงไม่ไหวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไป อ่า ข้างบนนั่นเอง รีบหลบก้อนหิน ถึงแล้วเว้ย เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองชนอีกทีดิ แก้เคล็ด อยากรู้มันจะเป็นเหมือนเดิมไหม เออ ที่อย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้แหละ ที่ต้องการ ไม่ใช่ไอ้แบบนั้น เดี๋ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวใช้ harpoon ก็แล้วกัน จริงๆมันให้ใช้นั่นแหละ แต่ผมอยากชนเฉยๆ เออ วูบวูบวูบเดี๋ยวตก ไม่ดีต่อสุขภาพรถของคุณ เอาละเฮ้ย มันไกลจังวะ อ่า อีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่แหละ ลัดมาเลยครับ ไม่ต้องไปตามถนน ถึง แล้ว
Better use the harpoon for this.
นี่แหละ อ่าฮะ ยิงขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ โอเค อย่างนี้ก็ลากรถแบบลาก เอ้ย เต็มที่
The new one.
นี่
The man is clear of scarecrows.
โค่นล้มอย่างสวยงาม
Scrotus camp lay before us,
เรียบร้อยฮะ
at our mercy.
ไอ้เสา
No,
ส แกร์โครเนี่ยมันเป็นของสโกตัสนะครับ
we scout it out.
Oh, yes, yes.
เราก็ ต้องไป ตามให้ทั่วเลยนะ
See if they nasty surprises in wait for the righteous.
แล้วก็ ทำลายมันทิ้งนะฮะ เป็นการทำลาย <laughs> ลดอิทธิพลของไอ้สโกตัสลงนะ
What's the purpose of these camps?
แล้วก็ทำให้มัน
Oil,
เหมือนบังตามันนะฮะ
pumped from the very ground,
โอเคขึ้นไปที่สูงฮะ
sent in convoys to be refined and guzzling in Gastown.
ข้างบนนั้น ให้เราไปสำรวจแคมป์นะฮะ หรือสำรวจป้อมของมัน ต้องขึ้นที่สูงครับ เราจะได้มองอะไรเห็น ตรงนั้นนั่นเอง ควันลอยพวยพุ่งออกมา จุดนี้เหมาะมาก โอเค อะไรแวบๆ มี แสงไฟ
Let's see.
ไหนดูซิ
War Crier.
ตรงนั้น War Crier ตัวนั้นแปลกๆว่ะ
Gates defended.
Flame Pipe นี่มันท่อไฟนะฮะ มีท่อแก๊ส อืม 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 แถวไหนอีกอะ ทาง เอ่อ ทางซ้าย
Sniper out front.
โอ้ ตรงนั้นมีป้อมสไนด้วย
That's all.
<laughs> ทำยังไงดีล่ะ ถ้ามันยิงเราอะ อืม น่าจะหมดแล้วละฮะ โอเค อันนี้เป็นป้อมของสไนนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ย มันจะตื่นตัวแล้วก็เห็นเราแล้วก็
What'd your spy say?
เนื้อ ตามยิงเราแบบ
Camp has light defenses.
สุดๆอะ
I'll deal with them before entering.
โอเค เดี๋ยวจัดการก่อนนะฮะ
Yes, <laughs> yes, yes, nothing your sweet Mag
ก่อนที่เราจะ เข้าไปต้องจัดการไอ้ด่านหน้าซะก่อน
cannot handle.
โอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย โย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  ไปดีๆฮะ เดี๋ยวรถพัง คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เข้าไปตอนนั้น โอ้โห เกมค้าง เลยต้องเข้าไปใหม่เลย
Spotted us now.
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เสียหายอะไร ลุยกันเลย
This gotta be
มา ฉมวก นี่เนี่ย กูจะเกี่ยวมึงลงมา ไอ้สไนเวน สไนเวน เอ้ย มึงค้างใช่ไหม ค้างดีนัก <laughs> เออ ตรงนั้นครับ
Now the gate.
เข้าไม่ได้ มันมีเครื่องพ่นไฟอยู่
Thank you, speeding flame.
นี่ต้องทำลายนี่ก่อน จัดไป ยิง มา เออ ดึง กระชากเข้าไป กระชาก กระชากเข้าไป เออ โอ้ เรียบร้อย ประตูนี้พุ่งเข้าไปเลยได้ไหมย่า แล้วมันเข้าไปอีกได้ไหมเนี่ย อืม เหมือนจะไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวลองใหม่ดู ติด โอเค แม่เข้าไป เราก็ทางเท้าเลยฮะ
Lie low here.
นะ รออยู่นี่ อะไรเนี่ย นี่เหรอ War Crier น้อยอะไรต้องแต่งข้างบนนะ ไอ้ War Crier เนี่ยนะฮะ ถ้าเข้าไปใกล้นะ มันจะ alert นะ แล้วก็มันจะทำให้คู่ต่อสู้ใกล้ๆ buff buff เหรอ ตัว เคลือบเป็นยังไง
Gotta shut him up.
ยังไงอะ หยุดหยุดหยุดโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อย่า อย่า ขอร้อง มันไม่โฟลว์เท่าไหร่นะฮะ ต้องระวังหน่อย นี่นี่นี่ท่าเนี่ยเห็นไหม ใจเย็นๆ เวลาเราไปเคาน์เตอร์แล้วมันจะไม่ต่อเนื่องฮะ แต่ไม่เป็นไร นี่นี่ อ๋อ ถ้า alert มันเต็ม เป็นแบบนี้ <laughs> ตัวมึงเลี่ยมเหรอ เลี่ยมใช่ไหม คือถ้าเคลือบแล้วมันจะตัวอันตรายกว่าเดิมนะฮะ มันจะแกร่งขึ้น นี่ต้องระวัง แต่เราก็กำจัดมันได้หมด อ่ะ ตรงนี้อะไรเนี่ยฮะ ไหน พังมันลงมาสิ เอ้า <laughs> โอ้บทจะตายมันก็ตายง่ายขนาดนั้น <laughs> เรียบร้อยฮะ
Gone. They left nothing.
ไม่เหลืออะไรเลย เอาเก็บอะไรก่อน เก็บสครับ โอเค เก็บไว้อัปเกรดนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย History Relic Max เราคิดถึงคุณ กลับมาเร็วๆนะ อะไรเนี่ย ของเราเหรอ
Will I?
ครอบครัวเราเหรอ
Will I ever come back?
แล้วฉันได้กลับไปหรือเปล่านะ
Gotta get to that pump and destroy it.
โอเค จะเข้าไปกำจัดไปทำลายปั๊มก่อนนะ ดูแล้วน่าจะอีกไกลนะครับไอ้ออยปั๊มเนี่ย
Storm's rising.
อ่ามาอีกแล้วพายุกำลังมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวส่องดูแป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับมึงจะส่องเพื่ออะไรวะเนี่ย อยู่ดูดูโอ้โหหลบไม่ทันมีจ้วงมีจ้วงเล่นของมีคมกันอีกแล้วเหรอเนี่ยเพื่อแล้วกูใช้ควักมีดมายังไงเนี่ยกูสาไปจิกเข้ามา เย่เย่เย่ไอตัวมีดมึงสวยแน่โอ้โหชิบหายลูกใกล้ตายสวยสวยหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหมันรุมมันรุม บอกแล้วกูรุมสู้ไม่ได้ กูง้างมาจากบ้านเลยนะเนี่ยมามาให้กูง้างอีก เหลือเองกับข้าแล้ว จงดูข้าจงดูข้า โว้ยโว้ย พายุมาชิบหายพายุทรายโว้โว้ หาจังหวะแป๊บหาจังหวะแป๊บ เฮ้ยโอ้โหหลบหลบหลบเพื่อหลบเพื่อฮะหลบทำไมตายซะสิ เออ ให้ตายเหอะ มีดเก็บไม่ได้ละเราได้มาแล้วนี่หว่า พายุทรายครับเราอยู่นานไม่ได้นะฮะไม่ดี ไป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  ขึ้นโอเค อึ๊บแหมมันต้องกดขึ้นด้วยนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกินในนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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 โอเคเพิ่มเลือดตรงนั้นมีให้เติมอีกนะ เติมไว้ก่อนเลย เอาละมันก็เสียเวลาตรงนี้แหละนะ ก็ใจเย็นๆนะฮะอย่างน้อยเราก็เข้าร่มได้แล้ว ทีนี้ก็รอให้พายุมันผ่านไปเท่านั้นแหละ อ่าฮะเนี่ยทำยังไงอ๋อให้เบรกเบรก อ่ะ อืมโอเค โอ้โหไปยังไงล่ะทีนี้ รู้ว่าต้องอ้อมไปทางนี้ อ่าตรงนี้มีอะไรอยู่เก็บ เออทางนี้หรือเปล่าวะอ๋อมีสะพาน โอเคข้ามไปฮะ ให้ตายเหอะ ไปทางไหนต่อ คือมันก็บอกแค่ว่าจุดอยู่ตรงนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าต้องไปทางไหนบ้างนะต้องคลำทางเอา มีข้างล่างน่ะ อ่าข้างบนก็มี <laughs> ข้างบนก่อนกันแล้วกัน โอเคปลอดโปร่งไม่มีใครอยู่แถวนี้ ตรงนี้มี อ่าแอมโมกระสุนโอเคก็ยังดีฮะ เอาละ ได้มาแล้ว งั้นแปลว่าถ้าข้างบนไม่มีก็แปลว่าต้องลงข้างล่าง โอเค จัดไปข้างล่าง ไม่อยากจะกระโดดลงครับลงแบบนี้ดีกว่าเสียว โอ้โหมืดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไฟฉายโอเค อืมเงียบ <laughs> เงียบลงมากๆเลยสบายหูจริงๆ อยู่ข้างล่างไม่มีใครใช่ไหม ทางขวานี่ก็มีบันได ทางนี้ไปไหนเนี่ย ทางนี้ก็มีข้างล่างอีก โอ้โห ซับซ้อนเป็นบ้าเลย โอเค ได้แอมโมมานะฮะ อ้าว ไอ้นั้นก็มีอยู่ข้างบน ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน ไม่มีอะไรอยู่ในน้ำใช่ไหม แล้วไอ้นี่ต้องทำยังไงเนี่ย อ่า หรือว่ามันต้องยิงวะ ไม่เอาอะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมา เอาละฮะ อันนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บทีหลังก็ได้ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง อ่า ขึ้นข้างบนแน่นอนฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ทางมันซับซ้อนเหลือเกิน
What do you want?
เอ้า ไอ หมอนี่เอง
Time has brought you this, Wanderer.
นายต้องการอะไรอ่ะ
Your path,
กาลเวลานำมา ซึ่งสิ่งนี้
however crooked,
เส้นทางของเจ้าอาจจะ
has led you straight to here.
ออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ว่า
Our work, yours and mine, must soon commence.
มันก็กลับมาที่นี่ งานของเราของเจ้าและของข้า
Come find me when your spirit is ready.
เรา จะได้ร่วมงานกันใน เร็วๆนี้แน่ มาพบข้าหากจิตใจของเจ้าพร้อมแล้ว อืม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะถ้าพร้อมแล้ว เขาเป็นใคร เขาคิดยังไงกับเรา <laughs> เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะ ขอไปทำลายไอ้ปั๊มน้ำมันนี่ก่อน โอ้ แสงแดดรุ่งอรุณ โอ้ อ่า Fury นะครับ เป็น Ground Combat เหมือนจะเป็น combo ใหม่นะฮะ โอเค แบบว่าพลังเราจะแบบว่าแรงขึ้นเอาง่ายๆเลย กูง้างมาจากบ้านแต่กูโดนต่อย ชิบหาย คือเวลาเราง้างให้มันแรงๆเนี่ยฮะ คือเราไม่รู้ว่าเราควรจะง้างนานแค่ไหนนะ มันจะเคาน์เตอร์ใส่เราก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ โอเค มา มาแค่ไหนกูก็สู้ อย่าดิ อย่าเล่น เล่นเหรอ ไม่อยากใช้ปืนเลย มันเปลือง เข้าใจไหม เฮ้ย ติดแล้วเว้ย ติดแล้วนี่ว่า นี่แหละ Fury เป็นไงเราแรงขึ้นไหม มา นี่ใช้ใช้มีดสักที ใช้กับ combo อย่างอีกเหรอ อืม คิดจะเล่นเหรอ สักกริน ซูเพล็ก โอ้โห หัวทิ่ม เออ นี่ ถีบยังอีกเหรอ clothesline ตัวปลิว โอ้
Destroy the pump.
โดของก่อนฮะ ทำลายปั๊มฮะ
Make it so that there's no reason for them to come back.
โอเค นี่แหละเป็นเหตุผลที่ได้กลับมา แปลว่า แม็กซ์เคยอยู่ที่นี่เหรอ อืม ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ ที่เดิมเลยฮะ กำจัดไอ้นี่ก่อน สโกรตัส มันเป็นสัญลักษณ์นะฮะ เอ๊ ตรงนั้นเป็นปั๊ม แล้วจะทำลายมันยังไงอะ อืม ตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน <laughs> ขอสำรวจรอบๆนะฮะ ขึ้นไป เออ มีสครับอยู่ เก็บ ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนี่ก็มีประโยชน์นะ เอาไปอัปเกรดได้ โอ้ละ อืม ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนสิ
Fuel storage.
เอ่อ อันนี้มัน
One can will do the trick.
เป็นที่เก็บน้ำมันนี่ เชื้อเพลิง เอาไปทำอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ เมื่อกี้มันบอกว่าไอ้นี่ ให้ใช้จุดไฟทำลาย ปะโถเอ้ย โอเค เรียบร้อยฮะ วางไว้ตรงนั้นแหละ งานนี้มีบึ้ม อลังการงานสร้างไหมล่ะเธอ <laughs> แม็กซ์คนเดียวเอาอยู่ทุกอย่าง ทำลายได้แล้ว yes เรียบร้อยฮะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ทำไงต่อทีนี้ กลับไปนะฮะ ใช่ไหม
The one from the tunnels.
ขึ้นไปข้างบนมีอะไรไหม
I need to find him.
เนี่ย เอาละกลับไปนะฮะ อ่ะ เก็บสครับก่อน เรียบร้อย แล้วจะกลับไปทางเดิมหรือยังไงเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวมันมีสลิงนี่มา โหนลงไปก็ได้ แหม แล้วเราจะลงไปเพื่ออะไรเนี่ย ไปแล้ว ชั่ว ทางลัดสุดหรูมาก อ่า ยังอยู่หรือเปล่าช้ำ ไม่ได้หนีไปใช่ไหม อ๋อ ยังอยู่ มากลับกันเถอะ
There's something needs doing before we turn back.
มีบางอย่างที่ต้อง ทำก่อนที่จะกลับไป
But we've got all we need.
แต่ว่าเราได้ทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนี่นะ
Why the magnum opus?
ทำไมเราถึงยังไม่กลับไปซ่อมรถล่ะ
You don't understand.
นายไม่จำเป็นต้อง เข้าใจหรอก
I see. You have your secret reasons.
ข้าเข้าใจแล้ว ท่านมีเหตุผลที่เปิดเผยไม่ได้ใช่ไหม
I'll follow you, because I think fate favors old chum.
ข้าจะ ติดตามท่านไปเพราะว่าข้าคิดว่าโชคชะตานั้นเกื้อกูลชำคนนี้
Both of us.
และท่านต้องการเราทั้งคู่ โอเค แล้วจะถามเพื่ออะไร ถ้าจะไปด้วยเนี่ยก็ทิ้งไว้กลางทางซะเลย ถ้าไม่ติดว่าซ่อมรถให้นะเนี่ย
If you have to wander solo, please
โอเคฮะ
take this flare.
อ๋อ
When you need old chum,
เราจะไปพบกับไอ้ชายลึกลับคนนั้นนะฮะ
point skywards and far.
ที่เวสต์แลนด์ โอเค ขึ้นข้างบน ทำไมต้องขึ้นที่สูงตลอดเวลาเลยเฮ้ย เอาล่ะ
Stay with the car.
สุดทางแค่นี้นะฮะ
I do this alone.
เฝ้ารถไว้ นะ
Oh, never mind, old Chumbucket.
โอเค ไปแล้ว
Never mind. Never mind the old Blackfinger and his sick
ขึ้นไป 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 ไม่ใช่ว่า marker นะเว้ย <laughs> อ่า อยู่นั่นนั่นเอง เขามีนัดคุยอะไรกับเราเนี่ย เอาทำไมบรรยากาศมันเปลี่ยนไป ทั้งตัวนี่แบกของพรุงพรังเหลือเกิน มีธุระอะไรกับเราอ่ะ อ่า อยู่นี่เอง การกลิ้งของเม็ดทราย จารึกแห่งเลือด และอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ เจ้าบอกว่าเจ้ากำลังตามหาที่ราบแห่งความเงียบ แต่ว่าเจ้ายังไม่ตามหามันตอนนี้ สิ่งที่หลงเหลือในชีวิตของเจ้านั้น การเดินทางที่ไร้จุดจบ การหลบหนีเหล่านั้นล้วนหมายถึงมนุษย์ จนกระทั่งถึงวันที่ที่ราบแห่งความเงียบได้ถึงจุดจบ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเจ้า เจ้ามีเป้าหมายในชีวิตสหายข้า ถึงแม้เจ้าจะไม่กล้าจะฝันถึงมัน แต่ว่าความเจ็บปวดจะมาเยือนแน่นอน ยิ่งกว่าความเจ็บปวดก่อนที่เป้าหมายของเจ้า จะทำให้เจ้าเห็นกระจ่างชัด
Nothing of me.
นายไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันหรอก เหลียวหลังไปดูสิ การเดินทางผ่านภูเขาเนินทรายพวกนั้น
Terrors. You
แทบจะหลงลืมความหวาดกลัว
these past phantoms
เจ้าหนีมันมาตลอด สิ่งที่หลอกหลอนใน อดีต
and the madness
และความบ้าคลั่งที่คืบคลานอยู่ภายใน
that crawls inside. You've come to Griffin for a reason,
เจ้ามหากริฟฟาเพราะมีเหตุผล
deep inside.
ลึกๆข้างในแล้ว
Twisted from which you run lies your strength.
ซึ่งคือความหวาดกลัวที่บิดเบี้ยวอยู่จากสิ่งที่เจ้าหนีมา มันอยู่ที่ความแข็งแกร่งของเจ้า
Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself.
กริฟฟาช่วยเจ้าได้ ช่วยเจ้าออกผจญไปในที่ที่เจ้าไม่กล้าไป
And lay bare your true promise.
และยังมอบหมายคำสัญญาที่แท้จริงของเจ้าเอาเป่าอะไรมาเฮ้ย อ๋อ เมตาบอลิซึม โอ้โห มีทุกอย่างเลย สรุปคือ ไอ้หมอนี่นะ มันก็คือไอ้ตัวอัปเกรดนี่เองนะครับ โอ้ มันคืออัปเกรดทักษะของเรานะฮะ นอกจากจะมีรถแล้ว ก็จะมีตัวเราด้วยนะ โอเค เราก็อัพเต็มที่ครับ สามส่วนแรก แล้วก็หายไปเลย มานั่งคุดคู้อยู่เงี้ย ทำไงต่ออ่ะ เอ้า ให้กดลุกเองก็ไม่บอก โอ้ กลับไปที่ Magnum Opus ครับ ก็คือชื่อรถเรานั่นเองนะฮะ กริฟฟาครับ น่า เป็นชายที่มาให้เราได้อัปเกรดทักษะ skill ต่างๆในตัวเรานะฮะ งั้นแปลว่าเราจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ตอนนี้อยากได้ชุด accessory มาก อยากได้เท่ๆอ่ะ ฮะ Spotters ปัญหาใหญ่ละ
That's trouble.
เอ้า รถหายไปไหน ไอ้ช้ำ เอา รถไปเล่นที่ไหนแล้ว เออ นั่นน่ะสิ รถไปไหน เอาไปวิ่งเล่นที่ไหนแล้วเฮ้ย ทำยังไง อ๋อ Signal นี่ เรียกรถครับ เรียกรถ จุดพลุ ไหนล่ะ เฮ้ย มาแล้วเว้ย แหม เอารถไปลองใช่ไหม
I saw
มีปัญหากันเหรอ
huh? Sneaking,
อ๋อพอดีข้าเห็นคนไม่ดีน่ะ กำลัง แอบสอดแนม
to steal her away from us.
อยู่พยายามที่จะขโมยหล่อนไป ข้าก็เลยเอารถ ไปเก็บไว้ที่
No time to waste then.
ที่ปลอดภัย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
Car to build.
เสียเวลาไม่ได้ละ เราต้องเอารถไปอัป
Yes, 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 we do.
เกรด งั้นลุยกันเลย อ่า ช้ำเอารถไปแอบไว้นะฮะมีคนจะ
We've done righteous work, Saint.
มาลักขโมย
We have what we need to install the nitrous boost.
โอเคมันเหมือนจะมีอะไรอีก Nitrous Boost ได้แล้วเหรอ โอ้เดี๋ยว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 โอ้เพลินเลย เกือบตกแล้วไหมล่ะ โอเค Nitrous Boost นะฮะ มันน่าจะเป็นเทอร์โบนั่นแหละ เอาง่ายๆ อ่า นี่ไง อัปเกรดรถใหม่ ไปแอบทำมาตอนไหนไว้ให้ชำอ่ะ ได้แล้วฮะ มันมีสามล็อกแปลว่า อ่า boost ได้ทั้งสาม step นะฮะ แต่ได้ step เดียวตอนนี้ โอเค ทำยังไงล่ะ นี่เป็นล้อรถก็อัปเกรดไปแล้วนะ ก็ มันก็ล็อก
Nitro done yet?
อยู่นะฮะ
Oh, oh, yes, yes, uh, nitro installed.
ต้อง รอก่อน โอเค
Now,
ทำยังไงต่อละทีนี้
baptize her.
เหมือนเราจะต้องไป
I know just the place.
ทดสอบนะฮะ หาสถานที่ โอเค ไปทดสอบ Nitro Boost กัน ตามไปฮะ ตามจุด marker สีเขียวไป คงจะไม่เจอพวกวอลบอยอะไรพวกนี้นะเฮ้ย เอาไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ผิวหนังผู้พองเป็นหนองทุย อ่า นั่นไง อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ ไม่ boost ไม่ boost เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มอะไร อ๋อ space เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ตั้งหลักแป๊บหนึ่งกลัวเสียฟอร์ม โอเค ลุยกันเลย ไหนดูซิจะแรง โอ้โห แรงมาก แรงขนาดนี้ จัดไปฮะ มันก็เพิ่มความเร็วได้นะฮะ เผื่อว่าเราต้องใช้แรงส่งเราก็หนี เอ้ยนี่ใครเนี่ย โอ้โห <laughs> ขออภัยมณี ตายไปแล้วหนึ่ง ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาเหรอ จะเอาใช่ไหม นี่รถ เอาติดรถมาทำไมเนี่ย หมดหรือยัง เอามาอีกคัน อีกคันเหรอ โอ้ยิงไม่ทัน ตายแล้ว รถเหลือครึ่งหลอด โอ้ย จะชนก็ไม่ได้ ไม่ละครับ ไม่แล้ว เดี๋ยวใจเย็น จะเล่นใช่ไหม นี่ชนแม่งเลย ไปไป ลงไปข้างล่างเลยไปมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามไปเคลียร์ เดี๋ยวเฮ้ยเอารถไฟไหม้เลย ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ จะลงไปเคลียร์ เดี๋ยว ก้อนหิน เกะกะ นี่ เออ ยิงล้อได้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> นึกว่ายิงได้แต่ถังน้ำมัน มาเลย ลงมาแล้วใช่ไหม มา ลุย ง้างมาจากบ้านเลย มึนไหมล่ะมึง เออ กระทืบซ้ำ เรียบร้อยฮะ Story complete นะ รถ นี้ใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะขโมยไปอัปเกรดเหมือนกันนะ อ่ะ ระหว่างนี้ให้ช้ำซ่อมรถ อ่า Max เอาเราสามารถอัปเกรด Max ได้นะครับ อ่า pause menu นั่นแหละ อัปเกรดได้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปหาไอ้กิฟฟ้าแล้ว แล้วก็ skill ก็มีการอัปเกรดนะครับ unlock เรียบร้อย แล้วมันจะ unlock ได้อีกนะครับ ถ้าไอ้ rank Legend rank เราเพิ่มสูงขึ้นนะ ฉะนั้นต้องใช้เวลา ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยไม่ได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รังโจรของเรานะครับ กลับไปปรับปรุงรถแล้วก็ไปซ่อมอัปเกรดรถอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อทำ mission ต่อไปนะ ฉะนั้นขอพักไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ระหว่างขับรถกลับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกัน part หน้านะครับ จะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนจะบูระห่ำแค่ไหนก็ติดตามกันได้ใน Mad Max Part หน้า สวัสดีครับ